สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นกันที่ Corner Stone Pump Track Bangna ค่ะ ปั๊มที่นี่เล่นได้ทั้งจักรยาน SKATE BOARD แล้วก็มีการเปิดสอนสำหรับผู้ที่สนใจในเบื้องต้นนะคะ มีSKATE BOARD มีสนับ แล้วก็มีหมวกกันน็อกให้เราเช่าด้วยค่ะ วันนี้นอกจากเราจะมาเล่นSKATE BOARD แล้วเรายังจะมาวาดภาพด้วยนะคะ ไว้เป็นที่ระลึกกันค่ะ สนาม pump track ที่นี่นะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็เด็กๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสำหรับผู้ที่สามารถเล่นได้ดีแล้ว เล่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีความมั่นใจในความเร็วของตัวเองว่าบังคับบอร์ดได้ก็สามารถมาเล่นได้ค่ะ เราก็จะมาทำการวอร์มก่อนโดยเล่นฝั่งของเด็กก่อนนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่มีความชันเล็กน้อย แล้วก็มีคลื่นลูกเล็กๆให้เราเริ่มไต่ไต่ไต่ เมื่อเราเล่นฝั่งนู้นมีความมั่นใจแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาเล่นของฝั่งผู้ใหญ่ที่มีความสูงแล้วก็ความชันมากกว่าเนาะ จุดที่สูงสุดแล้วก็ชันที่สุดของที่นี่นะคะ จะอยู่ประมาณท่วมหัวของเราเลยนะ แล้วก็เวลาที่เราลงไปอ่ะ มันจะขึ้น โดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบใจเต้นตุบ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  แล้วก็มีการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ โดยเนินแต่ละเนินเนี่ยมีความชันแล้วก็รับกันดีมากๆ มันจะเป็นการไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ โดยให้ต่อเนื่องกัน รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยกับสนามที่นี่ ถึงแม้ว่าทีแรกจะเหินหาวตื่นเต้นมากๆค่ะ คือถ้ามีเวลาว่างมาเล่นบ่อยๆเนี่ย น่าจะเล่นได้คล่องกว่านี้ แล้วก็ จะมันมากๆเลยนะคะทุกคน ค่าบริการที่นี่นะคะ จะอยู่ที่ 180 บาทนะคะ เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์ เวลาบ่าย3ถึง4ทุ่ม เสาร์อาทิตย์ 8โมงเช้าถึง4ทุ่มค่ะ ที่นี่จะตั้งอยู่ตลาดเมมาร์เก็ตบางนา มาง่ายๆนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับ Market Village เลยกันมานิดหน่อย สุดท้ายเราก็จะเอาของที่ระลึกที่เราวาดเอาไว้ค่ะ ฝาก เอาไว้ที่ปั๊มนี้นะคะ Corner Stone Pump Track Bangna ค่ะ